มายคาฟ ตอน ที่สองเจออีเจอตัวอะไรเราจะมา ไม่เจอตัวอะไรหรอกผมแค่มาแต่เลย map หน้า map มัน มีรูปหน้าสตีฟเขียนว่า เอ อาร์ ที สองสองครับเราก็จะ มาดูกันว่าจะมันจะมีจริงหรือไม่ ถ้าเกิดผมจำได้นี่มันเป็นถ้ำก็มีตัวนั้นอยู่ผมน่าว่ามันจะอยู่ตรงถ้ำครับ พร้อมเริ่มเกมกันเลย พร้อมแล้วไปกันเลย ผมเจอถ้ำอะไรก็ไม่รู้ เราจะไปกัน ยังไม่รู้นะครับว่าสองสี่ออกยัง โอ้ เฮ้ยมีรูปหน้าสตีฟด้วย อ้าวลืมเอาที่ขึ้นมา จากไหนเนี่ย อ่ะ ขุดเอากันละเก็บไม่เป็นไร พยายามขุดไป เมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรแบบๆก็ไม่เลย วิ่งผ่านหน้าตัวอยู่มันก็ไม่ใช่หรอกนะ โอ้โห โอ้โห
ได้กี่ร้อย มาแบ่งกันเลย ยิ้มก็ไป
เสียงอะไรอะ
ยกไปไหน
ผมไม่เห็นตัวอะไรเลยผมจะลงไปครับ โอ้ไอ้เจ้า มืดมาก อะไร อยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นอะไรเลยมืดมืดเธอ ใครใครใครเอาไปไม่รู้ เออ ใครตี
ข้าคือสตีฟ
อ้า ใครตีอ่ะ หน้าตี อยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้ใครตี เฮ้ย เฮ้ย เจออะไรอ่ะอ้า อย่าตายซะอ่ะอ่ะอย่าอย่าตายซะไอ้อ่ะ จะจะจะอ่ะอ่ะอ่ะ ฮ่าฮ่า อ้า my god headshot ไม่นะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ